พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจากมากลงมาน้อยไม่มี ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ถ้าหากว่าเราย้อนกลับ พ่อแม่ของเรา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 เป็นชั้นเป็นชั้น สุดท้ายมันก็ยิ่งน้อยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจำนวนของมนุษย์เนี่ยมันก็ยิ่งน้อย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 ไม่มีหรอกที่บอกว่ามากไปหาน้อย มันจะต้องมาจากน้อยไปหามากนั่นก็คือเราจะต้องเชื่อว่านบีอาดัมกับฮาวา และอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มนุษย์นั้นแพร่สะพัดจากลูกหลาน ของอาดัมและฮาวาดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุนนิซายาอัยยูฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุมมินนัฟซิวาฮิดะวะคอละกะมินฮาซาวญะฮาวะบัสซะมินฮุมาริจาลันกะซีรวะนิซาอะ วัตตะกุลลอฮัลลซีตะซาอะลูนะบิฮิวัลอัรฮาม อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุนนิซา โอ้มนุษย์เอ๋ย แท้จริงเราได้สร้างมนุษย์มาจากชีวิตหนึ่ง และทำให้ชีวิตนั้น มีภรรยา และแพร่สะพัด ไปทั่วทุกมุมโลก นี่คือสิ่งหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เรานั้นจะต้องเชื่อยาอัยยูฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุมมินนัฟซิวาฮิดะวะคอละกะมินฮาซาวญะฮาวะบัสซะมินฮุมาริจาลันกะซีรวะนิซาอะวัตตะกุลลอฮัลลซีตะซาอะลูนะบิฮิวัลอัรฮาม อินนัลลอฮะกานะอะลัยกุมรอกีบะ โอบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายโอบรรดามนุษย์เอ๋ย จงเกรงกลัวผู้อภิบาลของพวกท่านซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างพวกท่านมาจากชีวิตหนึ่ง และทำให้ชีวิตเหล่านั้นมันแพร่สะพัดหมายถึงนบีอาดัม และฮาวาเมื่อเวลาแต่งงานกันมีลูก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 แพร่สะพัดเป็นชายบ้างเป็นหญิงบ้างจนกระทั่งถึง จวบจนถึงปัจจุบันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหมือนกับอะไร เหมือนกับพีระมิด ไม่มีใครปฏิเสธพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราย้อน มีคอมพิวเตอร์ที่สามารถที่จะเป็นซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ในการย้อน รากเหง้าของเรามันก็ไปถึงต้นตอคนหนึ่ง จนได้ ไม่พ่อกับแม่ เหมือนเราเนี่ยถ้าหากว่าเราย้อนย้อนย้อนมาจากพ่อกับแม่ นี่คือสัจธรรมที่มนุษย์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่มีใคร ปฏิเสธ ถึงฟิตรอห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้าง ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสาระ